สวัสดีครับ กราบเรียนผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียน โรงเรียนพรเจริญวิทยาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูบุญเหลืออีกแล้วนะครับ วันนี้ครูบุญเหลือจะมาแนะนำ การลงทะเบียนเรียนผ่านระบบ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ pcw-online.school นะครับ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้นักเรียนเข้าไปที่ เว็บไซต์ pcw-online.school นะครับ จากนั้นจะมีปุ่ม ให้เข้าสู่ระบบนะครับ อยู่ทาง มุมบนด้านขวานะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับนักเรียนครับ ก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ จากนั้นจะมาที่หน้าเข้าสู่ระบบให้นักเรียนเข้าสู่ระบบด้วยเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ ของครูทดสอบด้วยเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ รหัสผ่านก็เหมือนกันนะครับ เป็นเลขประจำตัวนักเรียนเหมือนกัน พอกรอก ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ให้ไปคลิกที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ระบบก็จะ พาไปที่หน้าแรกของการเข้าสู่ระบบ สังเกตมุมบนด้านขวานะครับ ก็จะเป็น โลโก้ของเรานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรูปหน้าปกก็จะเป็นรูปของเรานะครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนก็จะเป็นลักษณะตัวย่อแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้เราค้นหาวิชาที่เราต้องการที่จะเข้าไปเรียนนะครับ โดยสามารถค้นหาได้จากสองแหล่งนั่นก็คือการเลือกที่ระดับชั้นเรียนนะครับ เราเรียนชั้นมไหนนะครับ อย่างเช่นในที่นี้ครูบุญเหลือจะเลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ ก็คลิกเลื่อนลงมาแล้วก็กด นะครับ ก็จะแสดงวิชานะครับที่เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ของชั้นม หนึ่ง ขึ้นมานะครับ จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนหานะครับ ว่านักเรียนจะลงทะเบียนเรียนวิชาอะไร นะครับ หรือจะค้นหาด้วยการพิมพ์ชื่อวิชานะครับ อย่างเช่น นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ครูค้นหาวิชาคณิตศาสตร์ นะครับ เพิ่มเติม นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ พิมพ์ผิดนิดนึง ทำใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นรายวิชาคณิตศาสตร์ของเรา ทีนี้ก็กดเลื่อนนะครับ ว่าเราจะเรียนกับคุณครูท่านไหนนะครับ ซึ่งก็จะต้องเลือกให้ตรงนะครับ กับ วิชาเรียนนะครับ ของเราแล้วก็ห้องของเราด้วยนะครับ อย่างเช่นของครูบุญเหลือนะครับ สอนม หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสาม หนึ่งทับสี่ จนถึง หนึ่งทับห้า นะครับ นักเรียนก็เลือกดูนะครับ ว่านักเรียนเรียนชั้นไหน อย่างเช่น ในที่นี้คุณครูจะลงทะเบียน วิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ก็กดเลือกนะครับ ที่คณิตศาสตร์ม หนึ่ง ทับหนึ่ง นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับหน้าที่เป็นคำอธิบายรายวิชานะครับ ของวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม หนึ่งทับหนึ่ง นะครับ มุมด้านด้านขวาข้างบนนะครับ ก็จะมีปุ่มลงทะเบียนเลย ให้นักเรียนกดตรงที่ลงทะเบียนเลยนะครับ หลังจากกดไปแล้วนักเรียนก็จะเป็นสมาชิกในการเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ เพิ่มเติมม หนึ่งทับหนึ่งนะครับ ขอให้เช็คดูให้ดีนะครับว่าเป็นวิชาที่เราจะใช้เรียนไหมนะครับ ถ้าเป็นม หก ม ห้า อย่างนี้ก็ต้องเช็คให้ถูกต้องนะครับ กดลงทะเบียนเลยครับ ทีนี้เราก็จะเป็นสมาชิกใน วิชาเรียนวิชานี้นะครับ ก็จะสามารถศึกษาเรียนรู้ ซึ่ง เราเลื่อนขึ้นมาครับ ก็จะอยู่ในสารบัญรายวิชานะครับ ก็จะมีหน่วยการเรียนรู้แล้วก็บทเรียนต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วก็เรียนรู้ได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์ของครูบุญเหลือก็จะมีวิดีโอการสอนนะครับ สาระสำคัญนะครับ จุดประสงค์ตัวชี้วัด นะครับ การวัดผลอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงใบงานนะครับ สื่อประกอบการจัดการสอนต่างๆนะครับ อยู่ในอยู่ในนี้เรียบร้อย แล้วก็วิดีโอนะครับ นักเรียนก็สามารถดูได้เลยนะครับ
แล้ว
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการลงทะเบียนเรียน ขอให้นักเรียน ลงทะเบียนเรียนตามรายวิชาที่กำหนดด้วยนะครับ หากมีปัญหาข้อสงสัยอะไรต่างๆ ขอให้สอบถามกับคุณครูที่ปรึกษาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ